สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมวิวนะคะ ใบไม้เริ่มจะเหลืองนะคะ นั่นแสดงว่าฤดูกาลแห่งโอทัมนะคะกำลังจะมาเยือนค่ะเพื่อนๆ ค่ะ Yai L ก็ยืนอยู่ที่หน้าสวนสาธารณะนะคะเพื่อนๆ บ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะ เป็นบ้านในสวนค่ะ หลังสวยงามมากเลยนะคะ <laughs> ค่ะ พร้อมแล้วเราไปเดินกันเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ก็สวยวิวก็สวยค่ะ บรรยากาศดีดีเสียงนกเสียงกา
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse.
การที่เราเดินดูของสวยๆงามๆนี่นะคะ จิตใจของเราก็จะสดชื่นนะคะ มีความสุขนะคะ ดีกว่ากลับบ้านนะคะ กลับบ้านก็ไม่ได้ทำอะไร ก็ทำกับข้าวแล้วก็กินใช่ไหมคะ ก็เดินซะก่อนวันนี้จะพาไปดื่มกาแฟร้านประจำนะคะ ค่ะ ประจำเดือนละ1ครั้ง <laughs> หรือว่าตอนที่นึกมีอารมณ์อยากจะดื่มนะคะ ดอกไม้สวยๆวันนี้เรามาเดินไปด้วยกันค่ะ ค่ะ ดอกไม้แถวนี้จะเป็นด้านหน้าของสวนสาธารณะนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเนี่ยที่ทำการของเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ที่นี่นะคะ เวลาเกิดเหตุร้ายเกิดอะไรนะคะ ก็จะมีรถตำรวจจอดอยู่ที่นี่เป็นประจำนะคะ เพื่อแจ้งเหตุ Yai L ก็ยังไปไหนมาไหนคนเดียวตลอดค่ะเพื่อนๆ สามีก็อายุเยอะไม่ยอมออกไปไหนนะคะ สงสัยจะไม่สบาย สงสัยจะเป็นโรคซึมเศร้าระยะแรกนะคะ แต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็น ค่ะ ร้านกาแฟก็อยู่ตรงสุดนู่นนะคะ ที่มองเห็นลิบๆนู่นแหละ สุดท้ายนู่นนะคะ Yai L ก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ถ่ายเอาทุกจุดหรอกค่ะ ก็ดูสิคะใบไม้นะคะ ร่วงหล่นแล้วนะคะ ช่วงนี้บ่งบอกถึงฤดูกาลที่กำลังจะเปลี่ยนไปอีกนะคะ ก็จะเป็น autumn นะคะ autumn นี่ก็จะมาก่อนหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ หลังจาก autumn แล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูหน้าหนาวนะคะ autumn นี่ก็คือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ แล้วก็อากาศดีมากๆค่ะ ก็เลย เหมาะสำหรับคนสูงอายุนะคะ หรือว่าคนที่ชอบออกกำลังกายค่ะ เขาก็จะมาเดินมาวิ่งกันนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ ก็จะมี เลนปั่นจักรยานด้วยค่ะ มีสนามเด็กเล่น มีจุดชมวิวนะคะ มี ครบค่ะที่นี่นะคะ ค่ะ รวบรัดตัดตอนพอสมควรนะคะ ก็มาถึงหน้าร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆ ร้านกาแฟร้านนี้ก็มีทั้งอาหารเช้านะคะ ก็พวกแซนด์วิชนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ว่านานๆ รับประทานทีไม่เป็นไรค่ะ <laughs> นี่ก็บรรยากาศหน้าร้านนะคะ ข้างในไม่กล้าถ่ายค่ะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ เป็นร้านกาแฟ ประจำสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ แล้วก็ตรงจุดชมวิวเขาก็จะมีร้านขายกาแฟขายเครื่องดื่ม ขายอาหารให้คนสัญจรนักท่องเที่ยวนะคะ ก็บรรยากาศดี อันนี้ก็เป็นข้างๆร้านนะคะ ดอกไม้ก็สวยค่ะ เขาก็จะแต่งร้านสวยนะคะ ร้านนี้ก็ใหญ่มากนะคะ อยู่ข้างหลังโน้นก็จะเป็นบริเวณ ให้คนนั่ง ให้เด็กเล่นนะคะ ได้ตามสบายเลยค่ะ เป็นร้านกาแฟแบบ ใครจะนั่งข้างในก็ได้ เลือกนั่งข้างนอกก็ได้ ส่วนมาก Yai L ไม่เคยนั่งข้างในนะคะ ก็จะไปนั่งข้างหลังสุดนู้นบริเวณ ที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็ เงียบสงบนะคะ นี่ดอกไม้ในร้านกาแฟนะคะ ค่ะ ดอกไม้บริเวณรอบๆร้านกาแฟนะคะ ก็เก็บภาพมาให้ชมค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ เขาก็จัดแต่ง ให้คนมาดื่มกาแฟได้รับความสดชื่นจากดอกไม้สวยๆนะคะ ตอนนี้แอลก็ได้กาแฟแล้วก็ อาหารเช้าแล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่โต๊ะค่ะ ก็จะมาเลือกมุมนี่แหละสุดๆ <laughs> นึกว่าสุดแล้วไม่มีใครมานะคะ แต่หลังจากนั้นก็จะมีเด็ก นะคะ เนี่ยก็เป็น บรรยากาศ ใน ข้างหลังร้านนะคะ หลังร้าน <laughs> Yai L ก็มานั่งตรงนี้ใต้ต้นไม้ต้นนี้พอดีนะคะ นู่น โต๊ะข้างในๆนะคะ ก็จะมีต้นไม้บัง ก็จะมีคนนั่งอยู่นะคะ เป็นธรรมชาติมากๆ
It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough.
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เรามาดื่มกาแฟนอกสถานที่นะคะ ดื่มกาแฟนอกสถานที่ บรรยากาศดีมากท้องฟ้าโปร่งใสนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก วันนี้ Yai L ก็นึกคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ เลยพามาดื่มกาแฟ <laughs> แล้วก็จะพามาชม วิวนะคะ บรรยากาศดีๆที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ คนไทยในอังกฤษนะคะ ก็โชว์สไตล์ lifestyle เนาะค่ะเนาะบางครั้งเนาะ Yai L ไม่ค่อย ดื่มกาแฟนอกบ้านเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ปกติดื่มกาแฟดำถ้าออกมานอกบ้านน่ะ ก็จะดื่มกาแฟที่มีครีมนะคะ นี่ค่ะมีขนมปังลูกเกดด้วยนะคะ แต่ Yai L จะ กินเบอร์เกอร์สักก่อนสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ทานอาหารเช้านะคะเพื่อนๆทั้งกินทั้งทานเนาะ <laughs> มีเบอร์เกอร์ด้วยแฮมเบอร์เกอร์ เป็นอาหารเช้า ที่ไม่สุขภาพนะคะ แต่ถ้าไม่ กินอาหารตอนนี้นะคะ Yai L ก็จะเลยเวลาอาหารเช้า ก็เลยต้อง กินแฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งปกติไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ <laughs> ค่ะ อุตส่าห์หลบมาอยู่คนเดียวตั้งไกลนะคะ <laughs> บริเวณนี้ก็ยังมีเด็กๆมาเล่นอีกนะคะ เด็กๆจะมาปีนต้นไม้ใกล้ๆโต๊ะกาแฟของ Yai L นี่แหละค่ะ เลยไม่ได้พูดอะไรนะคะ ตั้งใจกินอย่างเดียวค่ะ
Still alive, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still alive, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count of my sense of direction. I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past In the end, I think of you.
อิ่มเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกมาจากร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆ จะไปชมวิวนิดหน่อยค่ะ ก่อนกลับบ้านและแวะดูดอกไม้นะคะ ค่ะ เดินออกมาจากหน้าร้านกาแฟนะคะ ก็จะมองเห็นหอดูดาวนะคะ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็เคยทำคลิปวิดีโอแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำเยอะนะคะ วันนี้ก็จะพาดูพอคร่าวๆนะคะ บริเวณนี้นักท่องเที่ยวนะคะกำลังเดินทางมานะคะ ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ 9:30นะคะ Yai L เสร็จจากงานวันนี้ก็มาเดินมากินกาแฟนี่แหละ มากินกาแฟแล้วก็เดินเล่นก่อนกลับบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากวันนี้ ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ จุดชมวิวของ Greenwich Park นะคะ ที่นี่นี่คือด้านหลังของรูปปั้นนะคะ ของจุดชมวิวที่นี่นะคะ ค่ะ ก็เป็น signature ของที่นี่นะคะ นักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายรูปเก็บภาพกันตรงนี้ค่ะ ค่ะจะพาเดินไปดูสวนดอกไม้นะคะเพื่อนๆกำลังสวยงามมากเลยทีเดียวช่วงนี้ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินกลับมานะคะ มาชมสวนดอกไม้ซะก่อนนะคะ สักแป๊บหนึ่ง แล้วเราค่อยกลับบ้านค่ะ ดอกไม้กำลังสวยนะคะ สีเหลืองอร่าม เหลืองอร่ามงามเรืองรองค่ะเดินชมดอกไม้ไปนะคะ ก็จะเล่าเรื่องของเพื่อนให้ฟังนะคะ เพื่อนคนหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนที่เราสนิทมากนะคะ วันหนึ่งเมื่อเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เขาก็ไม่ยอมพบเราเลยนะคะ แต่เขาก็โทรมาอยู่นะคะ เวลาเราโทรไปเขาไม่รับเขาก็โทรกลับมาอยู่ เขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปไหนมาไหนกับเรา แต่ว่าเขาไม่สบายนะคะ คือเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เขามีแต่บอกว่ามีเพื่อนบ้านเขาเนี่ยรังแกเขานะคะ มาทำโน่นทำนี่ ใส่กลิ่นสารเคมีหรือว่าอะไรเข้าไปในห้องเขานะคะทำให้เขาได้รับการสารเคมีแล้วก็เหม็นแล้วก็นอนไม่ได้นะคะ แล้วก็เข้าหูเข้าตานะคะ เขาก็จะพูดไปนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นแบบนี้มานานแล้วนะคะ เมื่อก่อนนู้นเขาก็ไปรักษาแล้ว ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งนานนะคะ เขาก็ค่อนข้างจะต่อต้านการรักษา เพราะว่าเขาไม่ยอมรับว่าเขาป่วยค่ะ แต่ว่าในที่สุดเขาก็ได้รับประทานยานั่นแหละ ทานยามาเรื่อยๆก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่บ้าน อีกประมาณ1ปีต่อมานี่แหละ เราก็ไม่ได้ไปเจอกันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ยอมให้เราไปเยี่ยม เรื่องของเรื่อง ก็ไม่ใช่ว่าไม่สนิทกันนะคะ สนิทกันมาก เขาก็เคยมานอนที่บ้านเรานะคะ เมื่อก่อนสามีเราไปอยู่สเปนทีละ 2-3 เดือนนะคะ เขาก็มานอนที่บ้านเป็นอาทิตย์ค่ะ ก็ไปกินไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เราก็เคยไปที่บ้านเขาไปนอนที่บ้านเขา บางทีเราโกรธสามีเราก็ยังไปนอนที่บ้านเขานะคะ เมื่อก่อน ก็ได้แต่โทรคุยกับเขาค่ะ เขาก็จะบอกว่าเขาไม่สบายตลอดเวลานะคะ เขาก็จะบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะออกไปไหนมาไหนได้ เพราะว่าตาเขาก็แสบนะคะ เขาต้องดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน พอเราจะไปเยี่ยมเขาก็ไม่ให้เราไปเยี่ยมอีกนะคะ เป็นอย่างนี้ เราเลยไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าสงสารเขามากๆนะคะ แต่ไม่รู้จะช่วยเขาได้ยังไง เขาก็มีลูกนะคะ มีลูก5คน แล้วก็เคยมีสามีค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็เลิกกัน เพราะว่าสามีไปมีผู้หญิงคนอื่นนี่แหละ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องนินทากาเลเพื่อนนะคะ แต่ว่าที่เอามาเล่าให้ฟังนี่เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ดูคนใกล้ชิดนะคะ เหมือนที่ Yai L กำลังสังเกตสามีของตัวเองนี่แหละค่ะ โรคซึมเศร้านี่นะคะ ไม่มีใครอยากจะเป็นนะคะ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้น จึงเป็นโรคที่ Yai L ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ ไม่ชอบเลย พยายามทำตัวให้จิตใจเบิกบาน ปล่อยวางให้เยอะนะคะ ใช้ฟังธรรมะมาเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดสติปัญญา แก้ไขปัญหาชีวิตได้ค่ะ สามีของ Yai L เองนะคะ ตอนนี้ก็ป่วยค่ะ น่าจะเป็นระยะเริ่มแรกนะคะ บอกลูกสาวเขามาดูแล้วค่ะ เขาก็ว่าพ่อเขาป่วยนั่นแหละ เขาก็นัดหมอให้แล้วนะคะ เนี่ยไม่ยอมไปหาหมอค่ะ บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ตัวเองไม่ได้เป็นอะไร ถ้าหมออยากจะพบเขานะ่ะต้องมาหาเขาที่บ้าน เขาบอกแบบนี้นะคะ แบบนี้จะธรรมดาไหมคะ ก็เป็นเรื่องยุ่งยากนะคะในการดูแลเขาก็คงจะต้องทำใจแล้วก็รักษาเขาต่อไปค่ะ Yai L ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ